ผลิตภัณฑ์ที่ สาม ในกลุ่มของ S Mone Mineral Color นะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ S Mone Mineral Color Lipstick นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพลังอัญมณีแห่งความรักนะคะ มาด้วยกัน เจ็ด เฉดสีด้วยกันค่ะ เฉดสีที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัว Sardonyx เป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของตัวแทนอัญมณีแห่งความรักนะคะ ในส่วนของเฉดสีที่สองก็คือ Pink Pearl ค่ะ เป็นตัวแทนหรือความเชื่อที่ช่วยให้ความปรารถนาเกี่ยวกับความรักนั้นสมหวังนะคะ เฉดสีที่สามก็คือคันไซนะคะ เป็นอัญมณีที่เชื่อว่ามีอำนาจเร้นลับนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างพลังแห่งการเป็นผู้หญิง เฉดสีศูนย์สี่ก็คือตัวทัวมารีนนะคะ เชื่อว่าเป็นตัวที่ช่วยประสานรอยร้าวแล้วก็ทำความเข้าใจให้แก่กันและกันได้ดีมากขึ้นนะคะ เฉดสีศูนย์ห้าก็คือตัว Orange Calcite นะคะ เชื่อว่าเป็นอัญมณีที่ช่วยเขาเรียกว่าปรับสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีในเรื่องของความรักนะคะ เฉดสีที่หกก็คือ Coral นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอัญมณีที่เชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่ช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ และเฉดสีศูนย์เจ็ดนะคะ ก็คือ Red Jasper มีความเชื่อว่าเป็นอัญมณีที่ช่วยในเรื่องของความสวยความงามได้ดีมากๆเลยค่ะเจ็ดเฉดสีนี้นะคะ เป็นเจ็ดเฉดสีที่คุณสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึงสามารถใช้ในการออกงานได้เลย มีโทนสีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโทนสีส้มนะคะ โทนสีชมพู แล้วก็โทนสีแดง ซึ่งถือว่าเป็นเจ็ดเฉดสีที่ ผู้หญิงส่วนใหญ่นิยมใช้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณสมบัติในเรื่องของเนื้อมีความละเอียดสูงมาก ต่อให้คุณเป็นคนปากแห้งก็สามารถใช้ลิปสติกเนื้อ matte แบบนี้ได้ ที่สำคัญก็คือมีในส่วนของมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากด้วยนะคะสำหรับ S Mone Mineral Color Lipstick มีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือตัว Superfine Pigment นะคะ เป็นเทคโนโลยีความละเอียดของเม็ดสีที่มีอนุภาคขนาดเล็กกว่าเม็ดสีทั่วไปเลยนะคะทำให้ลิปสติกเนี่ยสามารถเรียงตัวติดกับผิวริมฝีปากได้แนบแน่นแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้น และที่สำคัญก็คือช่วยให้สีสันมันชัดนะคะ แล้วก็โดดเด่นมากๆนอกจากนี้ค่ะยังมีในส่วนผสมของ Flowing Fix Powder เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเกลี่ยกระจายตัวได้ดีนะคะสำหรับเนื้อลิปสติกบนริมฝีปากโดยที่ไม่ทิ้งคราบมีส่วนผสมของ สารสกัดจากอัญมณีค่ะในส่วนของ Ruby Powder นะคะ เป็นผงที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตบนริมฝีปากนะคะ ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยสดใสแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มีส่วนผสมของทัวมาลีนค่ะ เป็นตัวที่ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยอวบอิ่มแล้วก็เนียนนุ่มเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงส่วนผสมของวิตามิน อี ที่มีคุณสมบัติในการเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะทำให้ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก แล้วก็ช่วย ป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระสำหรับผิวบริเวณริมฝีปากด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกใช้โทนสีตามลักษณะของสีผิวหรือว่าตามลักษณะของความชอบได้เลยฉันแนะนำสำหรับสาวๆเลยว่าการมีเจ็ดสีติดบ้านไว้นะคะ ถือว่าครบเลยและที่สำคัญคือ ลิปสติกเนี่ยผู้หญิงสามารถใช้ได้นานมากนะคะ แล้วก็แต่ละสีเนี่ยคุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้ในการออกงานได้นะคะ แล้วก็ชนกล้าการันตีเลยว่าเรื่องของเนื้อมีความละเอียดแล้วก็ติดทนบนผิวริมฝีปากของคุณได้ดีมากๆสำหรับ เอสโมเน่ Mineral Color Lipstick นะคะ พลังอัญมณีแห่งความรักค่ะ ที่ตอบโจทย์ทำให้ผู้หญิงมีบุคลิก แล้วก็มีใบหน้าที่โดดเด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ